ตูบแสนรู้ ใส่หน้ากากก่อนออกไปแว้นกับเจ้าของ ชาวเมืองชื่นชม เก่งมากเจ้าหมา แม้มาตรฐานการควบคุมโควิด-19 จะผ่อนคลายลงมาบ้างในบางประเทศ แต่เราก็ยังไม่ควรการ์ดตกจนเผลอลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้าง เพราะในหลายกรณีที่ผ่านมาการแพร่ระบาดของโควิดก็ล้วนแล้วแต่มาจากการ์ดตกของเรานั่นเอง จางชิฮัว เป็นคนงานในสวนผลไม้แห่งหนึ่งในเมืองบาเฮา รัฐเนกรีแซมบิลัน ประเทศมาเลเซีย และเขามีสุนัขคู่ใจคือ เจ้าอ้วนอ่อง ณ ตอนนี้บอกว่าเจ้าอ้วนอ่องเป็นขวัญใจของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก เพราะมันมักจะนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของ และแวะพักดื่มน้ำชาที่ร้านนี้อยู่บ่อยครั้ง เราคงจะเห็นหมาทั่วไปซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่บ่อยครั้ง แต่คงไม่แปลกเท่าเจ้าหมาตัวนี้อย่างแน่นอน เพราะมันสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกมาเที่ยว เจ้าอ้วนอ่องเป็นสุนัขแสนรู้ ฉลาด และเชื่อฟังเจ้าของเป็นอย่างดี เพราะเมื่อนายจ้างมาถึงร้านน้ำชาแห่งนี้ เขาจะปล่อยให้มันนั่งรออยู่บนมอเตอร์ไซค์พร้อมกับสวมหน้ากากอนามัย โดยไม่มีท่าทีจะเห่าหรือดื้อเลยสักนิด ทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาชื่นชมมันเป็นอย่างมาก และมักจะเข้ามาขอถ่ายรูปกับเจ้าอ้วนอ่องอย่างไม่ขาดสาย เรียกได้ว่ามันเป็นเซเลบแห่งเมืองบาเฮาเลยก็ว่าได้ สาเหตุที่เจ้าอ้วนอ่องต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ก็เนื่องมาจากเหตุการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นั่นเอง นายจางจึงได้เริ่มฝึกสุนัขของเขาตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แน่นอนว่าในช่วงแรกเจ้าหมาตัวนี้ไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าไหร่นัก ในทุกครั้งที่นายจางพยายามจะสวมหน้ากากให้กับมัน เจ้าอ้วนอ่องจะต่อต้านเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งเห่าและแยกเขี้ยวขู่ใส่เขาเสมอ นายจางเลยลงโทษเจ้าอ้วนอ่องให้หลาบจำ โดยไม่พามันออกไปนั่งรถเที่ยว หรือไปร้านน้ำชาเลยประมาณ1สัปดาห์ ทำให้มันได้เรียนรู้ว่าถ้ามันไม่สวมหน้ากาก มันจะไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน ในที่สุดเจ้าตูบก็ยอมใส่หน้ากากแต่โดยดี เพื่อที่มันจะได้ออกไปข้างนอกเหมือนเก่า จนถึงตอนนี้ทุกครั้งที่เจ้าหมาจะออกจากบ้าน มันจะสวมหน้ากากทุกครั้ง ก่อนจะกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ของนายจาง และออกไปเที่ยวนอกบ้านได้อย่างสนุกสนาน แม้ในบางครั้งเจ้าอ้วนอ่องจะรำคาญและพยายามถอดหน้ากากออก เมื่อจางเขาเห็นก็จะออกมาจากร้านน้ำชาและสวมใส่ให้มันใหม่อีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด